หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Candid Cafe ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง แฟนบอลคงจะเซ็งไปตามๆกันกับสถานการณ์โควิดในสหราชอาณาจักร ที่แมนยูเต็ดเลื่อนการแข่งขันมาแล้ว 2 เกมครับ และมีแนวโน้มที่ผู้ติดเชื้อจะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลต่อเกมช่วงที่เหลือ เราได้แต่หวังว่าเหตุการณ์จะกลับมาปกติโดยเร็ว และโปรแกรมการแข่งขันจะสามารถดำเนินต่อไปได้ รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่าในวันพุธ สกอตต์แมคโทมิเนย์ออกจากสโมสรไปหลังเข้ามาแค่ครึ่งชั่วโมง และยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะบอกว่าผลตรวจของเขาเป็นบวกหรือไม่สำหรับวันพฤหัสบดีนั้นมีเพียงเขาเป็นหนึ่งใน 5 คนที่เจอที่สนามซ้อม อีก 2 คนคือราเฟลวารานกับเอดิสันคาวานี่ซึ่งไม่ได้ลงสนามตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน อีกคนหนึ่งที่เจอก็คือไทชองที่กลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกาย จากการบาดเจ็บที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ การแพร่ระบาดอย่างหนักของเชื้อไวรัสทำให้สโมสรเล็งเห็นถึงสุขภาพของนักเตะและผู้เกี่ยวข้องเป็นสำคัญ รายงานเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ ที่จะงดลงแข่งขันถึง 3 สัปดาห์ ซึ่งซามูเอล ลัคเฮิร์ตนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวยืนยันว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกผลักดันที่จะให้หยุดพักการแข่งขันจนถึงวันโปรแกรม FA คัพรอบ 3 ช่วงวันที่ 7 มกราคมปี 2022 เรื่องต่อมาเป็นสิ่งที่ลาฟลังนิกต้องประเมินสถานการณ์ให้ดี เพราะทีมโค้ชของเขาหายไป 3 คนแล้ว ไมเคิลคาริกออกไปก่อนหน้านี้ กีฬาแมคเคนน่าย้ายไปคุมอิปสวิชทาวน์เช่นเดียวกับมาร์ตินเพิร์ธที่ตามไปเป็นผู้ช่วยทำให้ตอนนี้เหลือทีมโค้ชไม่รวมโค้ชฟิตเนส นักกายภาพ นักวิเคราะห์และแพทย์คือลาฟลังนิกครับผู้จัดการทีม ไมค์ฟีแลนผู้ช่วย คริสอาร์มาสผู้ช่วย ริชาร์ดฮาร์ติสโค้ชผู้รักษาประตู เคลกมอร์สันโค้ชผู้รักษาประตู ไมเคิลเคลกโค้ชดูแลความแข็งแกร่ง และเอริกลัมซี่โค้ชดูแลลูกตั้งเตะและติวรายบุคคล แมคเคนนาเผยความรู้สึกก่อนอำลาทีมว่าผมขอขอบคุณโจเซ่ มูรินโญ่และโอเลกุนาโซชา ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา และรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานที่ทุ่มเททำงานหนัก และอยากจะขอบคุณลาฟลังนิกด้วยเช่นกัน ผมมีความสุขที่ได้ทำงานกับเขาช่วงเวลาสั้นๆ และต้องขอบคุณเขาที่เข้าใจการตัดสินใจในครั้งนี้ ตั้งแต่เริ่มอาชีพโค้ชมันเป็นความทะเยอทะยานสูงสุดของผมเสมอ ที่จะย้ายไปคุมทีมแบบเต็มตัว และตอนนี้ผมมีโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่จะทำสิ่งนั้นกับอิปสวิชทาวน์สโมสรที่น่าตื่นตาตื่นใจและมีประวัติศาสตร์อันยอดเยี่ยม ผมอยากจะขอบคุณทีมงานและนักเตะที่ร่วมงานกันมาตลอดหลายปี และแน่นอนขอให้ลาฟลังนิกและสโมสรแห่งนี้เจอแต่สิ่งดีๆในอนาคต ต้องรอติดตามว่าลาฟลังนิกจะหาโค้ชเข้ามาเสริมทัพในขุมกำลังหรือไม่ แม้จะมีคนออกไปแต่ก็มีคนอยากอยู่ต่อครับเทเลกราฟสื่อระดับ tier 2รายงานว่าแมนยูเต็ดเตรียมจะต่อสัญญายาวกับแอนโทนีอินแลงกากองหน้าดาวรุ่งที่เริ่มมีโอกาสได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่มากขึ้น พร้อมทั้งสร้างความประทับใจให้กับลาฟลังนิกนับตั้งแต่ย้ายมาคุมทีม นักเตะที่ฟอร์มกลับมาเข้าฝักอีกหนึ่งคนอย่างดาบิดเดคาถูกพูดถึงจากเอริกสติล อดีตโค้ชผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ด ตอนนี้เขาทำได้ดีมากทั้งในและนอกสนาม เดคายังเป็นนักเตะซีเนียร์ของทีมด้วย ดังนั้นเขาจึงต้องให้สัญญาณกับผู้เล่นที่อยู่หน้าเขา นั่นไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะทุกคนจะฟังเขาแน่นอน เมื่อถูกถามว่าเดคาต้องพัฒนาตรงไหนอีกบ้าง สติลมองว่าเขาควรสั่งการมากกว่านี้อีกหน่อย ข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดยืนยันว่ากลุ่มผู้รักษาประตูภายในสโมสรทำงานหนักมาก ทั้งในสนามซ้อมและโรงยิม ทำให้ดาบิดเดคาต้องยกระดับตัวเองขึ้นไปอีก ดีเฮนเดอร์สันเป็นส่วนหนึ่งถึงแรงผลักดันในเรื่องนี้ มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับแมนยูเต็ดไม่ได้รีบร้อนที่จะปล่อยอองโตนี่มักเซลออกจากทีม ถ้าไม่ได้ราคาตามที่พวกเขาต้องการ รายงานระบุว่ายูไนเต็ดต้องการค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์และมองว่านักเตะยังมีสัญญายาวกับสโมสร จึงไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนักในการเดินดิว ขณะที่เจสซี่ลินการ์ดยูไนเต็ดต้องการค่าตัว 20 ล้านปอนด์แต่หลายทีมไม่ต้องการจ่ายในเรทนี้ และมีโอกาสที่เจสซี่จะรอจนตัวเองหมดสัญญาและย้ายทีมไปแบบฟรีๆ ข่าวของอดิสันคาวนี่นั้นเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนามากขึ้นครับ กับสถานการณ์ที่นักเตะยังไม่ได้ขยายสัญญากับแมนยูไนเต็ดออกไป รายงานจาก TYC ระบุว่าคาวนี่ปฏิเสธข้อเสนอจากโบคาจูเนียร์และเขาสนใจที่ย้ายไปเล่นที่บาร์เซโลนาซึ่งตอนนี้เขาจะมีสมาธิกับแมนยูไนเต็ดกับสัญญาที่ยังเหลืออยู่ สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือการเตรียมพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันแบบนัดต่อนัดคาวนี่เผย นั่นคือสิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ของผมเกี่ยวกับฟุตบอล ดังนั้นอย่าวางแผนอะไรมากมายในหัวของคุณไกลเกินไป ผมคิดว่าคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับเกมแต่ละเกม ราวกับว่ามันเป็นนัดชิงชนะเลิศ จากนั้นค่อยดูว่าสิ่งต่างๆ เป็นอย่างไรและเกิดอะไรขึ้นบ้าง ธันวาคมเป็นเดือนที่สำคัญมาก เราต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด และเมื่อเราเดินมาถึงครึ่งทางของฤดูกาล เราแค่ต้องทำแบบนั้นต่อไป ก้าวไปทีละสเต็ปจนจบฤดูกาล นั่นแหละคือมุมมองของผมในโลกของฟุตบอล เรื่องราวสุดประทับใจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนครับ เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับคริสเตียโน โรนัลโดให้สัมภาษณ์ร่วมกันเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 12 ปี หลัง CR7 ย้ายกลับมาร่วมทีมอีกครั้งเมื่อต้นฤดูกาลที่ผ่านมา การสื่อสารในงานผู้จัดการทีมมันสำคัญมาก ในแง่การให้คุณค่ากับเจ้าหน้าที่ทุกคน เซอร์อเล็กซ์เริ่มอธิบาย ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเป็นหนึ่งในผู้เล่น ทีมงานหรือคนดูแลสนาม ความเป็นผู้นำต้องเชื่อมโยงสิ่งเหล่านั้นเข้าด้วยกัน คริสเตียโนเป็นเด็กหนุ่มที่เข้ามาอยู่กับเรา การทำให้เขารู้สึกสบายใจเป็นเรื่องสำคัญ ณตอนนั้นเขาย้ายมาร่วมทีม ไม่ใช่ขุมกำลังแบบที่เห็นทุกวันนี้ เขามีฝีเท้าติดตัวมาตั้งแต่วัย 18 ยังต้องเรียนรู้อีกมาก โรนัลโด้กล่าวต่อว่ามันยากแน่นอนลองนึกภาพเด็กอายุ 18 ปี ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเล่นกับแบลนกิกส์ พอลสโค รอยคีน หรือแม้กระทั่งโอเลกุนาโซชา ผมประหม่าเล็กน้อย แต่ป๋าก็ยังช่วยผมได้มาก ช่วยผมเติบโตขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เราได้คุยกัน ผมซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง เซอร์อเล็กซ์เล่าต่อถึงการเซ็นสัญญาในปี 2003 เราต้องสร้างความประทับใจให้กับเอเย่นของเขา เรายืนยันว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นทุกเกมนะ แต่ถ้าเขาทำได้ดีมาก ผมก็ไม่สามารถหยุดเขาได้หรอก เรานำอยู่ 1-0 ในเกมกับโบลตัน เมื่อโรนัลโดลงสนาม เกมจบลงด้วยชัยชนะของเรา 4-0 ซึ่งต้องขอบคุณพลังอันยิ่งใหญ่ของนักเตะหมายเลข 7 คนใหม่ปีศาจแดง คริสเตียโน โรนัลโดปิดท้ายว่าผมพูดเสมอเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นเหมือนคุณพ่อในวงการฟุตบอลของผม ผมซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาทำให้ทุกอย่างกับทั้งตัวผมเองและครอบครัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแมนยูไนเต็ดเขาทำงานได้ดีมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย